สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ เวียนกลับมาพบกันอีกแล้วนะ กับการรวบรวมเกมมือถือเปิดใหม่น่าเล่นหลากหลายประเภทหลากหลาย store ทั้งไทยและเทศ มาคัดสรรจัดอันดับเป็น ห้า เกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์ อี พี ที่ สามสิบสาม กันแล้ว ยังคงอยู่กันแบบยาวๆไปเลยเนาะ โดยเกมที่หยิบมาจัดอันดับในแต่ละครั้งนะคะ เราก็จะอิงมาจากเกมเปิดใหม่ทุกเกมจากอาทิตย์ที่ผ่านมากันเลย รับรองไม่พลาดเกมเด็ดๆใหม่ๆน่าเล่นแน่นอน และใน อี พี นี้จะมีเกมอะไรถูกใจเพื่อนๆกันบ้างไหม เราตามไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่เกมมือถือน่าเล่นแนะนำอันดับที่ ห้า กันก่อนเลย นั่นก็คือเกม RogueRun - Abyss Tower เกมมือถือแนว action roguelite จากผู้พัฒนาสู่ Corporation ที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยออกตะลุยผจญภัย มาพร้อมความท้าทายเน้นฝีมือในการเล่น มีโหมดสำรวจ dungeon ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง โหมดสำรวจลึกที่มีการเปลี่ยนแปลง dungeon แบบสุ่มไปเรื่อยๆ ตามหาสมบัติอาวุธชุดเกราะอัปเกรดตัวละครให้แข็งแกร่ง ตัวเกมมาพร้อมงานภาพกราฟิกแบบพิกเซล บอกเลยว่าตัวเกมเนี่ยค่อนข้างท้าทายไม่น้อยเลยทีเดียว เพื่อนๆที่ไม่ถนัดเกมแนวนี้เนี่ยอาจจะมีหัวร้อนกันบ้างนิดนึง ซึ่งตอนนี้ก็เปิดให้บริการบน store ต่างประเทศทั้งในระบบ iOS และก็ Android เลย มาต่อกันที่เกมมือถือน่าเล่นแนะนำอันดับที่สี่ที่ตามมาติดๆนั่นก็คือเกม WIND Runner Puzzle Match เกมมือถือแนว Puzzle Match ทรีจากค่าย JoyMax ที่หยิบเอาซีรีส์ WIND Runner มาสร้างแนวใหม่ มีโหมด พี วี พี แบบเรียลไทม์แข่งขันประชันทักษะ หยิบเหล่าตัวละครมาให้ปลดล็อกมาพร้อม costume booster ทักษะประจำตัวให้ปรับใช้งานตามความถนัด นอกจากนี้ตัวเกมยังมาพร้อมระบบจับคู่ที่แม่นยำไม่ข้ามขั้นทำให้รู้สึกเบื่อหน่ายแน่นอน ซึ่งตอนนี้ก็เปิดให้บริการบน store ไทย ทั้งในระบบ iOS และก็ Android เลย ตัวเกมเนี่ยมาพร้อมภาษาอังกฤษในเกมอีกด้วย มาถึงครึ่งทางกันแล้วกับเกมมือถือน่าเล่นแนะนำอันดับที่สามนั่นก็คือเกม หกศูนย์หก FAKE NEWS GAME เกมมือถือแนวไขปริศนาจากผู้ให้บริการ Open Dream ที่มาพร้อมความแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใคร สร้างโดยฝีมือคนไทยที่ใช้คนแสดงจริง มาพร้อมเนื้อเรื่องสุดระทึกที่เต็มไปด้วยข่าวลวงมากมาย แยกแยะข่าวจริงข่าวลวง สมจริง ทั้งกรุ๊ปแชท เอส เอ็ม เอส ไลค์คลิปข่าวที่สมจริง เป็นอีกหนึ่งเกมที่ต้องใช้วิจารณญาณในการคิดวิเคราะห์ ซึ่งน่าเล่นไม่น้อยเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้ก็เปิดให้บริการบน store ไทย ทั้งในระบบ iOS และก็ Android ตัวเกมมาพร้อมภาษาไทยในเกมอย่างเต็มรูปแบบอีกด้วย มาถึงเกมมือถือน่าเล่นแนะนำอันดับที่สองที่มาแรงไม่น้อยนั่นก็คือเกม Monster Judger เกมมือถือแนว Casual RPG จากค่าย Clickteam ทเวน บอกเล่าเรื่องราวการผจญภัยในโลกขนาดใหญ่พร้อมกับเหล่า monster หลากหลายแบบให้สะสมจัดทีมได้สูงสุดถึง ห้า ตัวด้วยกัน โดยแต่ละตัวเนี่ยก็จะมาพร้อม skill ทักษะที่แตกต่างกัน ออกทำ quest ภารกิจพร้อมสนุกไปกับเรื่องเล่าในแต่ละเมืองที่ต่างกันออกไป ตัวเกมมาพร้อมงานภาพกราฟิกสไตล์พิกเซลน่ารักสดใส เปิดให้บริการบน store ไทยทั้งในระบบ iOS และก็ Android เอาล่ะ มาถึงเกมมือถือน่าเล่นแนะนำอันดับที่หนึ่งของสัปดาห์นี้กันแล้วกับเกม Shojo Calibur Io เกมมือถือแนว Action RPG จากค่าย Intense ที่มาในธีมการต่อสู้แบบเรียลไทม์ขนาดใหญ่ เข้าสู่สนามการต่อสู้ที่จุผู้เล่นได้สูงถึง สิบสอง คน ออก step วางแผนการใช้ skill สะสม item ทำคะแนนให้สูงเพื่อนำไปอัพค่า status ตัวละคร ปรับแต่งแก้ไขตัวละครได้ตามความชอบ มีโหมดเนื้อเรื่องให้ได้ไปเล่นกันอีกด้วย ซึ่งตอนนี้ก็เปิดให้บริการบนสโตร์ญี่ปุ่น ทั้งในระบบ iOS และก็ Android เลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับการจัดอันดับ ห้า เกมมือถือน่าเล่นในสัปดาห์ที่ผ่านมา มีเกมถูกใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเกมไหนเป็นพิเศษอยากโหลดมาเล่นเนี่ยก็ไปดูลิงก์ดาวน์โหลดใต้ description กันได้เลย สุดท้ายนี้เข้าไปติดตามข่าวเกมมือถือน่าเล่น คลิป gameplay เกมมือถือใหม่ๆ ได้ที่แฟนเพจ AppGamer Thailand ช่อง YouTube AppGamer Thailand ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปพิเศษพิเศษก่อนใคร และเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานกันด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะ บ๊ายบาย